วัยชราเป็นช่วงเวลาพิเศษของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนได้มีโอกาสย้อนมองชีวิตไตร่ตรอง และใช้ชีวิตอย่างชะลงหลังจากผ่านปีเดือนที่เร่งรีบวุ่นวายนี่คือ ช่วงเวลาที่หลายคนพบความสมบูรณ์ความเป็นอิสระ และความสมบูรณ์ผ่านการเชื่อมโยงกลับมาหาตัวเองอย่างไรก็ตามนั่นไม่ได้หมายความว่าความต้องการทั้งหมด โดยเฉพาะความต้องการทางเพศ จะหายไปตามอายุ ตรงกันข้ามงานวิจัยสมัยใหม่ และประสบการณ์จริงพิสูจน์แล้วว่า ความต้องการทางเพศยังคงมีอยู่ในผู้สูงอายุจำนวนมากแม้ในระดับที่แตกต่างกัน และการช่วยตัวเองก็เป็นหนึ่งในพฤติกรรมตามธรรมชาติที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งช่วยรักษาการเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจ ในบริบทของสังคมเอเชียดั้งเดิม โดยเฉพาะในประเทศอย่างเวียดนามจีนญี่ปุ่น และเกาหลีผู้สูงอายุมักถูกมองว่า เป็นปู่ย่าตายายที่น่าเคารพ ซึ่งมีภาพลักษณ์สุขุมเรียบร้อย และไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศการพูดถึงความต้องการทางเพศในวัยชรา โดยเฉพาะการช่วยตัวเอง มักถูกมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หรือแม้กระทั่งต้องห้ามอย่างไรก็ตามทัศนคตินี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปด้วยความก้าวหน้าในด้านความเข้าใจของสังคมการแพทย์ และจิตวิทยาปัจจุบันมีเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่าการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุไม่เพียงแต่เป็นเรื่องปกติ แต่ยังควรถูกมองว่าเป็นพฤติกรรมเชิงบวก เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เมื่อเข้าสู่วัยปลายของชีวิตร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพมากมาย ฮอร์โมนลดลงอวัยวะเพศไวต่อความรู้สึกลดลงข้อต่ออ่อนแอ และระบบไหลเวียนเลือดช้าลงอย่างไรก็ตามคอความรู้สึก และความต้องการไม่ได้หายไป เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบหลายคนยังคงรู้สึกหวั่นไหวเมื่อคิดถึงความรักในอดีต หรือเพียงแค่โหยหาการกอดสัมผัสการสัมผัสตัวเอง และการเชื่อมโยงกับร่างกายตนเองในกรณีที่ไม่มีคู่ชีวิตอีกต่อไป ไม่ว่าจะจากการสูญเสียการหย่าร้างหรือระยะห่างทางอารมณ์ การช่วยตัวเองจึงกลายเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยเป็นส่วนตัว และมีประสิทธิภาพในการรักษาชีวิตทางเพศ การช่วยตัวเองในกรณีนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอับอาย หรือเป็นสัญญาณของความเหงาอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด แต่กลับเป็นการแสดงถึงความเข้าใจตัวเองการดูแลอารมณ์ และการรักษาความมีชีวิตชีวาภายในจิตใจการกระตุ้นตัวเองสามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลดความเครียดส่งเสริมการนอนหลับ และแม้แต่ลดการปวดเรื้อรังด้วยการปล่อยฮอร์โมนตามธรรมชาติเช่นเอนโดรฟิน และออกซิโตซิน ซึ่งทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุข ยิ่งไปกว่านั้นการรักษากิจกรรมทางเพศยังช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าตนเองยังมีคุณค่ายังมีชีวิต และยังสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตได้ในแบบของตนเองสิ่งนี้ ช่วยทำลายอคติที่ว่าผู้สูงอายุหมดไฟ หรือไม่มีอารมณ์ การยอมรับและเคารพในความต้องการทางเพศในวัยชรายังเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างครบถ้วน และมีศักดิ์ศรีไม่ถูกจำกัดด้วยมาตรฐานทางสังคมที่เข้มงวด นอกจากนี้การช่วยตัวเองในผู้สูงอายุ ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตอีกด้วยในช่วงเวลาที่หลายคนรู้สึกโดดเดี่ยวสับสน หรือกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต เช่นด้านสุขภาพครอบครัวการเงิน พฤติกรรมนี้อาจเป็นเหมือนการบำบัดทางใจ ช่วยให้รู้สึกสงบคืนความรู้สึกควบคุมชีวิต และรู้จักรักตนเองอีกครั้งมันสามารถช่วยปลอบประโลมจิตใจลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับร่างกายของตัวเอง แน่นอนว่าเพื่อให้กระบวนการนี้เป็นไปอย่างปลอดภัยและดีต่อสุขภาพผู้สูงอายุควรได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดส่วนตัวการใช้สารหล่อลื่นเมื่อต้องการและหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจจะทำให้บาดเจ็บเนื่องจากร่างกายเปราะบางมากขึ้นในวัยนี้ปัจจุบันยังมีอุปกรณ์ช่วยเรื่องเพศที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุปลอดภัยใช้งานง่ายและเป็นมิตรต่อร่างกายที่เปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเหล่านี้ ช่วยให้การช่วยตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องสัญชาตญาณเท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริงกล่าวโดยสรุปวัยชราไม่ควรถูกมองว่าเป็นจุดจบของความต้องการความรู้สึกหรือความสุขทางร่างกายการช่วยตัวเองหากทำด้วยความปลอดภัยมีสติและเปิดใจสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ดีงามในการดูแลตนเองในช่วงบั้นปลายของชีวิตสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำแต่คือวิธีที่คุณมองพฤติกรรมนี้ด้วยความเมตตาความเข้าใจและการเคารพในธรรมชาติของมนุษย์เราได้แบ่งปันบทเรียนที่มีคุณค่าหลายประการในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าคำแนะนำเหล่านี้มีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักครู่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกเราว่าคุณได้เรียนรู้อะไรและสิ่งใดที่คุณประทับใจที่สุดและหากคุณยังอยู่กับเราจนถึงตอนท้ายของวิดีโอนี้แสดงว่า คุณให้ความสนใจอย่างจริงจังกับเนื้อหาอย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่าฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณอยู่กับเราจนถึงวินาทีสุดท้าย สิ่งสำคัญที่สุดที่ควรยืนยันอย่างชัดเจนและหนักแน่นคือ การช่วยตัวเองไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอายุมันไม่ใช่พฤติกรรมที่สงวนไว้สำหรับคอนอหนุ่มสาว หรือเหมาะสมเฉพาะกับผู้ที่อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ที่เต็มไปด้วยพลังงานตรงกันข้ามการช่วยตัวเองเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของชีวิตทางเพศของมนุษย์มีอยู่ทำงานและมีคุณค่าในทุกช่วงวัยของชีวิตรวมถึงวัยชราด้วย ในความเป็นจริงผู้สูงอายุไม่เพียงมีสิทธิ์แต่ยังสมควรที่จะได้รักษาเพลิดเพลินและแสดงออกถึงชีวิตทางเพศของตนเองในแบบที่ปลอดภัยมีสติและดีต่อสุขภาพเมื่อสังคมเริ่มมีมุมมองที่เปิดกว้างมากขึ้น และเมื่อวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยืนยันว่า ความต้องการทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพชีวิตการยอมรับความต้องการทางเพศของผู้สูงอายุจึงไม่ใช่เรื่องต้องห้ามอีกต่อไปแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเคารพในศักดิ์ศรีและสุขภาพแบบองค์รวมสำหรับผู้สูงอายุหลายคนการช่วยตัวเองไม่ใช่เพียงพฤติกรรมตามสัญชาตญาณ หรือวิธีปลดปล่อยทางกายเท่านั้นแต่ยังเป็นรูปแบบหนึ่งของการดูแลสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ งานวิจัยมากมายได้แสดงถึงประโยชน์ของพฤติกรรมนี้และที่น่าประหลาดใจก็คือผู้สูงอายุจำนวนมาก หลังจากผ่านพ้นอุปสรรคทางจิตใจ ก็ได้สัมผัสถึงผลดีของการดำเนินพฤติกรรมนี้อย่างเหมาะสมด้วยตนเอง ประการแรกการช่วยตัวเองช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต โดยเฉพาะบริเวณเชิงกรานซึ่งมีแนวโน้มการไหลเวียนลดลงจากอายุที่เพิ่มขึ้น และการเคลื่อนไหวที่น้อยลงระหว่างการช่วยตัวเองร่างกายจะถูกกระตุ้นอย่างเป็นธรรมชาติอัตราการเต้นของหัวใจจะเพิ่มขึ้นหลอดเลือดขยาย และเลือดจะไหลเวียนไปยังอวัยวะต่างๆ มากขึ้น รวมถึงอวัยวะเพศด้วยสำหรับระบบหัวใจและหลอดเลือดการไหลเวียนเลือดที่ดีเป็นสัญญาณบวกช่วยส่งออกซิเจนลดความดันโลหิต และสร้างความรู้สึกผ่อนคลายหลังจากถึงจุดสุดยอดสำหรับอวัยวะเพศการที่เลือดไหลเวียนมากขึ้นช่วยให้เนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อได้รับสารอาหารอย่างเหมาะสมในผู้ชายสิ่งนี้ ช่วยเสริมการแข็งตัวของอวัยวะเพศปรับปรุงการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และช่วยชะลอการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ โดยเฉพาะการป้องกันภาวะหย่อนสมรรถภาพที่พบบ่อยในผู้สูงวัย ในผู้หญิงการไหลเวียนเลือดที่ดีช่วยคงความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อลดปัญหาช่องคลอดแห้ง ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของความเจ็บปวด หรือไม่สบายเมื่อมีเพศสัมพันธ์ หรือแม้แต่ในการดำเนินชีวิตประจำวันนอกจากนี้ยังช่วยรักษาความไวของอวัยวะเพศทำให้ถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้น และช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกใกล้ชิด และสบายใจกับร่างกายของตนเองมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การช่วยป้องกันการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อบริเวณอวัยวะเพศ ซึ่งมักเกิดขึ้นเมื่อไม่ได้รับการกระตุ้น เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญของการช่วยตัวเองเช่นเดียวกับส่วนอื่น ๆ ของร่างกายอวัยวะเพศก็จำเป็นต้อง ใช้งานอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้สูญเสียหน้าที่ อีกในหนึ่งการช่วยตัวเองช่วยให้ร่างกายจำวิธีตอบสนองต่อความสุขเชื่อมโยงสมอง ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมความต้องการ กับระบบสืบพันธุ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบประสาท และฮอร์โมนมักเสื่อมตามกาลเวลา การช่วยตัวเองยังทำหน้าที่เป็นยาบรรเทาทางจิตใจ ช่วยลดความเครียดความวิตกกังวล และปรับปรุงการนอนหลับผู้สูงอายุจำนวนมากมักเผชิญกับความรู้สึกเชิงลบเช่นความโดดเดี่ยวภาวะ ซึมเศร้าการสูญเสียการเชื่อมโยงกับคนในครอบครัว หรือรู้สึกหมดคุณค่า เมื่อเกษียณปัจจัยเหล่านี้ส่งผลให้นอนหลับยากเหนื่อยล้า และคุณภาพชีวิตลดลงอย่างไรก็ตามขณะช่วยตัวเองร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ฮอร์โมนธรรมชาติที่เป็นทั้งยาแก้ปวด และฮอร์โมนแห่งความสุข ซึ่งช่วยปลอบประโลมระบบประสาทบรรเทาความเจ็บปวดปรับอารมณ์ และสร้างความรู้สึกผ่อนคลายเมื่อถึงจุดสุดยอดหลายคนจะรู้สึกโล่งเบาสบาย และนอนหลับได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับ นอกเหนือจากประโยชน์ทางร่างกายและจิตใจการช่วยตัวเองยังช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกก่อถึงการควบคุมร่างกาย และการมีอิสระในชีวิตส่วนตัวเมื่อเข้าสู่วัยชราหลายคนต้องพึ่งพาผู้อื่นในเรื่องอาหารการเดินทาง หรือการรักษาพยาบาลแต่การช่วยตัวเอง เมื่อทำอย่างปลอดภัยและเป็นส่วนตัว จะช่วยให้พวกเขารู้สึกว่ายังสามารถดูแลตัวเองได้ยังสามารถมีช่วงเวลาส่วนตัวที่เงียบสงบ แต่มีความหมายมันย้ำเตือนพวกเขาว่าร่างกายนี้ยังมีชีวิตยังตอบสนอง และยังสามารถรู้สึก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อความมั่นใจและคุณค่าในตนเอง ยิ่งไปกว่านั้นการช่วยตัวเองยังช่วยกระตุ้นความทรงจำที่ดีในช่วงวัยหนุ่มสาวความรักความใกล้ชิด และความรู้สึกสุขสมสำหรับผู้ที่สูญเสียคู่ชีวิต หรือไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้อีกการช่วยตัวเองเป็นวิธีหนึ่งที่เชื่อมโยงพวกเขากับด้านอารมณ์ภายในโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้อื่นมันสามารถปลุกความรู้สึกรักคิดถึงและแม้แต่เป็นการปลอบประโลมจิตใจซึ่งมีค่าอย่างยิ่งในช่วงปลายของชีวิตอย่างไรก็ตามจำเป็นต้องตระหนักว่าพฤติกรรมใดๆก็ตามรวมถึงการช่วยตัวเองควรทำอย่างปลอดภัยมีความรู้ และไม่ทำให้ร่างกายบาดเจ็บผู้สูงอายุควรระมัดระวังเรื่องช่องคลอดแห้ง ในผู้หญิง ผิวที่บางลงโรคประจำตัวเช่นความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจ ดังนั้นการใช้เจลหล่อลื่นสูตรน้ำเลือกท่าทางที่สบายหลีกเลี่ยงการกระทำรุนแรงเกินไป และรักษาความสะอาด จึงเป็นสิ่งสำคัญนอกจากนี้หากมีข้อจำกัดทางร่างกายเช่นข้ออักเสบ หรือมือสั่นผู้สูงอายุก็สามารถพิจารณาอุปกรณ์ช่วยที่ออกแบบมาสำหรับวัยชราโดยเฉพาะ ซึ่งปลอดภัยและใช้งานง่าย เราได้แบ่งปันบทเรียนที่สำคัญหลายข้อในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลที่แบ่งปันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักนิดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกเราว่าคุณได้เรียนรู้อะไรและสิ่งใดที่คุณประทับใจที่สุดและถ้าคุณยังติดตามเราจนถึงนาทีสุดท้ายของวิดีโอนี้แสดงว่าคุณใส่ใจในเนื้อหาจริงๆอย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเราจนถึงท้ายที่สุดของการเดินทางนี้ การช่วยตัวเองช่วยรักษาสุขภาพของอุ้งเชิงกรานและกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งแต่กลับถูกมองข้ามในผู้สูงอายุตามกระบวนการชราภาพตามธรรมชาติกล้ามเนื้อในบริเวณอุ้งเชิงกราน โดยเฉพาะกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมักจะอ่อนแรงลงเนื่องจากไม่ได้ใช้งานสม่ำเสมอหรือไม่ได้รับการกระตุ้นเหมือนตอนยังหนุ่มสาวประกอบกับการลดลงของฮอร์โมนเพศทำให้เนื้อเยื่อในบริเวณนี้สูญเสียความยืดหยุ่นส่งผลให้เกิดปัญหาหลายประการที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตเช่นปัสสาวะเล็ดกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะมดลูกหย่อนในผู้หญิง ลำไส้ตรงหย่อนหรือแม้แต่ความรู้สึกทางเพศที่ลดลง สำหรับผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือนปัญหาเหล่านี้อาจรุนแรงขึ้นหากไม่ได้รับการใส่ใจอย่างเหมาะสมการหยุดกิจกรรมทางเพศเป็นเวลานานอาจนำไปสู่ภาวะช่องคลอดฝ่อแห้งเจ็บแสบสูญเสียความรู้สึก และหากปล่อยไว้อาจกลายเป็นการอักเสบเรื้อรังปวดแสบเวลาปัสสาวะ หรือมีเพศสัมพันธ์และส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจทำให้ผู้หญิงรู้สึกด้อยค่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสและค่อยๆสูญเสียการเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเองในบริบทนั้นการช่วยตัวเองเมื่อกระทำอย่างนุ่มนวลและมีสติถือเป็นทางเลือกธรรมชาติปลอดภัย และได้ผลในการป้องกันภาวะเสื่อมถอยเหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้ร่วมกับเจลหล่อลื่นสูตรน้ำจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ช่องคลอดลดแรงเสียดทานและความไม่สบายตัวพร้อมทั้งกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปยังเนื้อเยื่ออวัยวะเพศ เมื่อเลือดไหลเวียนไปยังอุ้งเชิงกรานอย่างสม่ำเสมอเนื้อเยื่อ ก็จะได้รับออกซิเจนและสารอาหารเพียงพอ ทำให้ผนังช่องคลอดนุ่มยืดหยุ่น และคงความไวต่อความรู้สึกไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกสบายการช่วยตัวเองยังมีบทบาทสำคัญในการสร้างสายสัมพันธ์ทางใจกับร่างกายอีกด้วยผู้หญิง จะได้รับการย้ำเตือนว่าเธอยังคงเป็นผู้หญิงยังมีสิทธิ์ในการรู้สึกยังสามารถเพลิดเพลินกับความรู้สึกสั่นไหว แม้จะเลยวัยเจริญพันธุ์ไปแล้วก็ตามนี่คือการแสดงความรักการเชื่อมโยง และการดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้งและเปี่ยมด้วยความเป็นมนุษย์ ในทำนองเดียวกันสำหรับผู้ชายสูงวัยระบบสืบพันธุ์ก็เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหลายด้านเช่นการไหลเวียนเลือดไปยังอวัยวะเพศลดลงระยะเวลาแข็งตัวยาวนานขึ้นความรู้สึกเร้าอารมณ์ลดลง และหากไม่มีกิจกรรมทางเพศอย่างสม่ำเสมออาจทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพ หรือมีการคั่งของน้ำอสุจิเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการอักเสบของต่อมลูกหมาก ในกรณีนี้การช่วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ในอัตราที่เหมาะสมไม่มากเกินไป จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดในบริเวณอวัยวะเพศเพิ่มการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และช่วยขจัดของเหลวจากต่อมลูกหมากส่งผลให้ลดความเสี่ยงต่อการอักเสบ และรักษาความยืดหยุ่น และความไวของเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับความสุขทางเพศ ในผู้ชายการช่วยตัวเองสม่ำเสมอในระดับที่พอดี ยังช่วยป้องกันภาวะคั่งของน้ำอสุจิ ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของการอักเสบของต่อมลูกหมากเนื้องอก หรือปัญหาทางเดินปัสสาวะกิจกรรมนี้ ช่วยให้การแข็งตัวคงที่เพิ่มการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น และช่วยให้ระบบสืบพันธุ์ทำงานอย่างคงที่แม้เข้าสู่วัยชรา ข้อดีประการต่อมาคือการช่วยตัวเองเป็นการแสดงออกถึงความรักตัวเอง สิ่งที่อาจดูเรียบง่าย แต่กลับล้ำค่ามากในวัยชราขณะที่หลายคนมองว่าการช่วยตัวเองเป็นแค่พฤติกรรมทางกายภาพ ความจริงคือมันยังมีความหมายลึกซึ้งในเชิงจิตใจ และอารมณ์เมื่อผู้สูงอายุยอมรับฟังความต้องการของตนเองรู้จักดูแลสัมผัส และสร้างความสบายให้กับตัวเองนั่นหมายถึงพวกเขากำลังเชื่อมโยงกลับไปยังร่างกายกำลังเรียนรู้ที่จะยอมรับและรักตนเอง ไม่ว่าร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปเพียงใด ในสังคมปัจจุบันที่ผู้สูงอายุมักถูกมองว่าหมดเวลาแล้ว หรือไม่มีอะไรให้เพลิดเพลินอีกการที่ใครคนหนึ่งกล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเอง และกล้าที่จะดูแลตนเองอย่างอ่อนโยนถือเป็นการยืนยันคุณค่าในตัวเองอย่างเข้มแข็งพวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเอาใจใคร แต่เพื่อยังคงเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในช่วงใดของชีวิตก็ตาม ประโยชน์ทางจิตใจอีกประการหนึ่งของการช่วยตัวเองคือ ช่วยให้ผู้สูงอายุยังคงเชื่อมโยงกับตนเองได้เมื่อบุตรหลานโตขึ้นแยกย้ายกันไปคู่ชีวิตจากไปหรือสุขภาพเริ่มถดถอยหลายคนเข้าสู่ภาวะเงียบเหงาความรู้สึกหมดบทบาท ไม่มีเป้าหมาย หรือแม้แต่สูญเสียตัวตน กลายเป็นเรื่องปกติพวกเขาไม่มีใครให้แบ่งปันไม่มีใครใส่ใจ และเริ่มรู้สึกว่าตัวเอง ไร้ตัวตน ในสถานการณ์เช่นนั้นการได้ทำพฤติกรรมที่คุ้นเคยแม้เป็นเรื่องส่วนตัวอย่างการช่วยตัวเองก็ช่วยให้พวกเขารู้สึกว่า ยังมีชีวิตยังมีความรู้สึก และยังมีคุณค่าที่ควรได้รับความรักมันคือการเตือนอย่างเงียบๆว่าพวกเขายังไม่ถูกลืมอย่างน้อยก็ยังมีตัวเองอยู่เป็นการหล่อเลี้ยงความภาคภูมิใจในตนเอง และรักษาอัตลักษณ์ของตนไว้ไม่ปล่อยให้ถูกกลืนหายไปในความเงียบเหงาของวัยชรา การช่วยตัวเองในแง่หนึ่งไม่ใช่แค่การกระตุ้นทางกาย แต่ยังเป็นการจุดประกายไฟแห่งอารมณ์เตือนให้ผู้สูงอายุรู้ว่า พวกเขายังไม่เหี่ยวเฉา ทั้งทางกายและทางใจว่า ภายในพวกเขายังมีความปรารถนาความทรงจำอันงดงามจังหวะชีวิตที่พวกเขามีสิทธิ์ที่จะรักษาและเติมเต็ม เราได้แบ่งปันบทเรียนที่สำคัญหลายข้อในวิดีโอนี้หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลที่แบ่งปันมีประโยชน์ และมีความหมายโปรดใช้เวลาสักนิดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกเราว่าคุณได้เรียนรู้อะไร และสิ่งใดที่คุณประทับใจที่สุด และถ้าคุณยังติดตามเราจนถึงนาทีสุดท้ายของวิดีโอนี้แสดงว่าคุณใส่ใจในเนื้อหาจริงๆ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเราจนถึงท้ายที่สุดของการเดินทางนี้ นอกจากนี้ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าการช่วยตัวเองถือเป็นสะพานเชื่อมพิเศษที่ช่วยให้ผู้สูงอายุเข้าใจ และควบคุมร่างกายของตนเองได้ดีขึ้นในช่วงวัยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตั้งแต่ความแปรปรวนของฮอร์โมนการเสื่อมถอยของระบบเคลื่อนไหวความไวต่อความรู้สึกที่ลดลงรวมถึงการเปลี่ยนแปลงในระบบประสาทและสรีวิทยา การรักษาความเชื่อมโยงอย่างตั้งใจกับร่างกายผ่านการดูแลตัวเองเช่นการช่วยตัวเอง จึงกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง นี่ไม่ใช่เพียงพฤติกรรมตามสัญชาตญาณ แต่ยังเป็นประสบการณ์ในการค้นพบตัวเอง อีกครั้งเมื่อผู้สูงอายุ ใช้เวลาในการสัมผัสร่างกายของตนเองพวกเขาไม่ได้เพียงแสวงหาความสบายทางกาย แต่ยังเรียนรู้ที่จะอ่านข้อความ ที่ร่างกายส่งออกมาในทุกวันการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย เช่นความไวที่ลดลงในบางจุดอาการชา หรือแปลกประหลาดบางอย่างการเปลี่ยนแปลงของจังหวะหัวใจ หรือความเหนื่อยล้าหลังจากการกระตุ้น ล้วนสามารถเป็นเบาะแสสำคัญในการตรวจพบปัญหาสุขภาพได้แต่เนิ่นๆ จากจุดนั้นพวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ปรับพฤติกรรมการกินเปลี่ยนแปลงกิจวัตรการออกกำลังกายจัดการการพักผ่อน หรือที่สำคัญคือการไปพบแพทย์ เพื่อตรวจสุขภาพอย่างทันท่วงทีแทนที่จะปล่อยให้สัญญาณเบาๆเหล่านั้นผ่านไป โดยไม่ใส่ใจการช่วยตัวเองสามารถเป็นการฝึกทักษะในการสังเกตรับฟังและเข้าใจตัวเอง สิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในวัยชรา ซึ่งร่างกายไม่ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนเหมือนวัยหนุ่มสาวอีกต่อไป ในความเป็นจริงการช่วยตัวเองสามารถเปรียบได้กับการวินิจฉัยเบื้องต้นอย่างอ่อนโยน ละเอียดอ่อนแต่มีประสิทธิภาพภายในพื้นที่ส่วนตัวที่เงียบสงบผู้สูงอายุ สามารถโฟกัสกับความรู้สึกของตนเอง โดยไม่ต้องกังวลกับการตัดสิน หรือความคาดหวังจากภายนอกสิ่งนี้นำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดี และมีสุขภาวะกับตัวเอง ไม่ใช่การเมินเฉยหรือปฏิเสธ แต่คือการยอมรับเคารพ และดูแลตัวเองด้วยความรัก สิ่งนี้ยิ่งสำคัญในโลกที่ผู้สูงอายุยังคงถูกมองว่า ไม่มีตัวตน หรือถูกกันออกจากบทสนทนาเกี่ยวกับร่างกายอารมณ์ และความสุขทางเพศ เมื่อพวกเขาได้รับการสนับสนุนให้รับฟัง และเคารพความต้องการภายในพวกเขาจะก้าวข้ามอุปสรรคทางใจได้ง่ายขึ้นลดความรู้สึกอับอาย และใช้ชีวิตเชิงรุกมากขึ้นกับสุขภาพของตนเอง อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับกิจกรรมทางกายอื่นๆ การช่วยตัวเองควรดำเนินอย่างพอดี และเหมาะสมกับสภาวะร่างกายสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวานข้ออักเสบ หรือโรคระบบทางเดินหายใจ ควรช่วยตัวเองด้วยความอ่อนโยนหลีกเลี่ยงการใช้แรงเกินไป และสังเกตปฏิกิริยาของร่างกายหลังจากการกระทำหากมีอาการผิดปกติ เช่นเจ็บหน้าอกหน้ามืดปวดศีรษะหายใจลำบาก หรือมีปัญหาการนอนหลับควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำอย่างเหมาะสม การรับฟังร่างกายและตอบสนองอย่างมีความรับผิดชอบคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้พฤติกรรมนี้ยังคงเป็นสิ่งที่ปลอดภัยดีต่อสุขภาพและสร้างสรรค์ น่ายินดีที่ปัจจุบันสังคมเริ่มเปิดใจมากขึ้นต่อหัวข้อนี้ทัศนคติแบบอนุรักษ์นิยมที่เคยมองว่าเรื่องเพศและการช่วยตัวเองเป็นสิ่งน่ารังเกียจหรือไม่เหมาะสม โดยเฉพาะในผู้สูงอายุกำลังถูกแทนที่ด้วยมุมมองที่มีพื้นฐานจากวิทยาศาสตร์ต่อความเข้าใจมนุษย์ และความก้าวหน้าผู้เชี่ยวชาญในวงการแพทย์จิตวิทยาและสังคมศาสตร์ต่างเห็นพ้องกันว่าการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุเป็นพฤติกรรมที่ปกติดีต่อสุขภาพ และสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานดูแลผู้สูงอายุสมัยใหม่หลายแห่งแนวคิดเรื่องการดูแลสุขภาพได้ก้าวข้ามขอบเขตดั้งเดิมที่เคยเน้นแค่โภชนาการการออกกำลังกายหรือการติดตามการใช้ยาเท่านั้นทุกวันนี้การดูแลสุขภาพผู้สูงวัยได้ขยายขอบเขตไปสู่มิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นซึ่งรวมถึงสุขภาวะทางจิตใจอารมณ์ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และที่สำคัญคือความต้องการทางเพศที่ยังคงมีอยู่แม้เข้าสู่วัยชราศูนย์ดูแลหลายแห่งเริ่มตระหนักว่าคุณภาพชีวิต ไม่ได้หมายถึงแค่ร่างกายที่แข็งแรงหรือไม่มีโรคภัยแต่ยังรวมถึงความรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าเป็นที่เข้าใจ และยังสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นในระดับที่ลึกซึ่งได้จึงไม่น่าแปลกใจที่ในหลายแห่งเริ่มจัดกิจกรรมกลุ่มพูดคุยอย่างสม่ำเสมอในหัวข้อที่เคยถูกมองว่าไม่เหมาะสมหรือลำบากใจอย่างการพูดถึงเรื่องการรักตัวเอง การสัมผัสที่อบอุ่นในวัยชราหรือแม้แต่เรื่องการช่วยตัวเองการเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้ผู้สูงอายุได้พูดถึงเรื่องเหล่านี้อย่างอิสระ โดยไม่ถูกตัดสินหรือละเลยถือเป็นก้าวสำคัญของสังคมในยุคปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากต่างเห็นพ้องว่าการสนับสนุนให้มีบทสนทนาอย่างเปิดเผยและจริงใจในเรื่องเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปิดใจกว้างแต่คือส่วนสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมอย่างแท้จริงเพราะเมื่อผู้สูงอายุรู้สึกว่าเสียงของตนมีความหมายพวกเขาย่อมมีแนวโน้มที่จะดูแลตัวเองดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น และมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขในทุกวัน ที่สำคัญที่สุดการดูแลในลักษณะนี้ยังช่วยเน้นย้ำถึงความจริงที่เรียบง่ายแต่สำคัญอย่างยิ่ง ผู้สูงอายุไม่ได้ต้องการแค่ความช่วยเหลือ หรือการดูแลเฉพาะด้านสุขภาพเท่านั้นแต่ยังต้องการการเคารพในความเป็นมนุษย์ของพวกเขาด้วยพวกเขาควรได้รับการยอมรับว่าแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก หรือสภาพร่างกายไปแต่ภายในจิตใจพวกเขายังคงมีความรู้สึกความต้องการและความปรารถนาเช่นเดียวกับใครๆการเคารพในบริบทนี้หมายถึงการเข้าใจว่าผู้สูงอายุยังคงคู่ควรกับความรักความใกล้ชิด และการแสดงออกทางกายที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นไม่ใช่เพียงแค่ในฐานะอดีตคนหนุ่มสาวแต่ในฐานะมนุษย์ที่ยังมีหัวใจเต้นอยู่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขในแบบของตัวเองไม่ว่า จะเป็นการสัมผัสง่ายๆอย่างการจับมือ หรือแม้แต่การดูแลความต้องการทางเพศส่วนตัวอย่างเหมาะสม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตลาดผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนสุขภาพทางเพศของผู้สูงอายุได้พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดจากเดิมที่เคยเป็นหัวข้อที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงปัจจุบันได้กลายเป็นหนึ่งในหมวดผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบ โดยเฉพาะทั้งในด้านความปลอดภัยความสะดวก และความเข้าใจในความเปราะบางทางร่างกายของผู้ใช้ ตัวอย่างเช่นเจลหล่อลื่นสูตรน้ำที่ปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวเครื่องนวดเบาๆที่กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต หรืออุปกรณ์ช่วยทางเพศที่ออกแบบมาให้เหมาะกับสรีระผู้สูงอายุ ซึ่งอาจมีแรงกายลดลงความไวต่อสัมผัสน้อยลงหรือกล้ามเนื้อที่ไม่ยืดหยุ่นเหมือนเดิมอุปกรณ์เหล่านี้ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นของต้องห้ามอีกต่อไปแต่กลับได้รับการยอมรับในฐานะ เครื่องมือเพื่อคุณภาพชีวิต อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการเข้าถึงผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็ง่ายดายและเป็นส่วนตัวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาทั่วไปศูนย์ดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่การสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ที่ให้ความเป็นส่วนตัวสูงผู้สูงอายุ หรือครอบครัวที่ใส่ใจสามารถเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตนเองได้ โดยไม่ต้องรู้สึกอายหรือถูกมองในแง่ลบ ในท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดคือการสร้างสังคมที่เปิดกว้างเข้าใจ และให้คุณค่าแก่ผู้สูงอายุในทุกมิติไม่ใช่แค่ในด้านกายภาพ หรือความทรงจำ แต่รวมถึงด้านอารมณ์ความรักและความสุขส่วนตัวด้วยเมื่อเรายอมรับ และให้พื้นที่แก่ความต้องการของผู้สูงวัยในแบบที่ไม่ตัดสินเรากำลังมอบของขวัญล้ำค่าให้พวกเขา นั่นคือศักดิ์ศรีในการดำรงชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมจนถึงวันสุดท้าย การใช้ผลิตภัณฑ์เสริมเหล่านี้ไม่ได้มีแค่หน้าที่ลดอาการเจ็บเพิ่มความสบาย แต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจของผู้สูงอายุในการดูแลตนเองปลุกจิตวิญญาณแห่งความรักตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขาไม่จำเป็นต้องรู้สึกอับอายผิด หรือกลัวการถูกตัดสินเพียงเพราะปรารถนาจะเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเองสัมผัสความสุข และประสบความรู้สึกพิเศษในแบบของตัวเองอย่างปลอดภัย ในอดีตหลายคนเคยคิดว่าการพูดถึงเรื่องเพศหรือการช่วยตัวเองในผู้สูงอายุเป็นเรื่องต้องห้าม ไม่น่าฟัง หรือแม้กระทั่งล่วงเกินทัศนคติที่เคร่งครัดเช่นนี้ทำให้ผู้สูงวัยนับล้านคนต้องใช้ชีวิตอยู่ในความเงียบรู้สึกว่าตนผิดที่ยังมีความรู้สึกความปรารถนา หรือแม้แต่แค่อยากดูแลร่างกายของตนเองในแบบที่พวกเขาเชื่อว่าถูกต้อง แต่ในความเป็นจริงความเงียบนั่นเอง ไม่ใช่พฤติกรรม คืออุปสรรคใหญ่ที่สุดที่ขัดขวางไม่ให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระมีความสุข และสมบูรณ์เรากำลังอยู่ในยุคที่มนุษย์ไม่ควรถูกจำกัดด้วยกรอบความคิดแบบเก่า และยิ่งมีคนที่กล้าพูดกล้ารับฟังกล้าเข้าใจมากเท่าไรประตูแห่งคอความเห็นอกเห็นใจ และความเคารพก็จะถูกเปิดออกมากขึ้นเท่านั้นแล้ว เราจะตระหนักได้ว่าความต้องการทางเพศไม่ใช่เรื่องของคนหนุ่มสาวเท่านั้น แต่มันคือสัญชาตญาณพื้นฐานที่อยู่คู่กับชีวิตไปจนถึงวาระสุดท้าย การช่วยตัวเอง หากทำอย่างปลอดภัยมีสุขลักษณะ และด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายตรงกันข้ามมันคือการแสดงถึงการเชื่อมโยงลึกซึ้งกับตัวตนสำหรับผู้สูงอายุมันอาจเป็นวิธีหนึ่งในการรักษาความมีชีวิตชีวาของจิตใจดูแลสุขภาพร่างกายค้นพบความสุขอีกครั้งและย้ำเตือนว่าอายุไม่เคยเป็นข้อจำกัดของสิ่งที่เป็นธรรมชาติถูกต้องและงดงามที่สุดของมนุษย์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใดวัยเยาว์ที่สดใสหรือวัยปลายที่เงียบสงบสิ่งสำคัญที่สุดคือจงปฏิบัติต่อร่างกายของคุณด้วยความเคารพการรับฟังความต้องการของตนเองไม่ใช่ความอ่อนแอ หรือความเห็นแก่ตัวแต่มันคือสัญญาณของการเติบโต และความรักในตัวเองโปรดรู้ไว้ว่าความรู้สึกทั้งหมดที่คุณมีตั้งแต่ความอ่อนโยนไปจนถึงความเร่าร้อนล้วนเป็นส่วนศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นมนุษย์และหากตอนนี้คุณอยู่ในวัยชราขอให้คุณจดจำไว้เสมอว่าคุณยังคงมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขคุณยังคงสมควรได้รับการดูแลการเอาใจใส่ และความรักทั้งทางร่างกายและจิตใจไม่มีใครสามารถพรากสิ่งนั้นไปจากคุณได้เว้นแต่คุณจะปฏิเสธมันด้วยตัวเองตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้สิ่งเหล่านั้นช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองหรือพัฒนาชีวิตของคุณได้อย่างไรฉันอยากเชิญคุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณใต้คลิปวิดีโอนี้ บอกพวกเราว่าอะไรคือสิ่งที่คุณประทับใจที่สุด และคุณจะนำสิ่งใดไปใช้ในชีวิตจริงบ้างและถ้าคุณยังดูมาจนถึงตอนนี้นั่นแสดงว่าคุณคือคนที่ให้ความสนใจจริง ฮ่าฮ่าโปรดพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับเรา และยังเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางแห่งการเรียนรู้ครั้งนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะมาถึงอีกในอนาคต